ว่างนักเหรอ วีวิโอเลตเดือดเจอมือดีตัดภาพโป๊ะ วอนใครเจอฝาก report ออกอาการหัวร้อนขึ้นมาทันทีเลยทีเดียวค่ะสำหรับนักร้องสาววีวิโอเลตที่ล่าสุดโดนมือดีแอบตัดต่อภาพโป๊ไปเผยแพร่ทางทวิตเตอร์งานนี้ทำเอานักร้องสาวปี๊ดแตกทันที ต้องรีบออกมาวอนแฟนๆ ใครเจอฝาก report account หน่อยค่ะ โดยวีได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านทางทวิตเตอร์ส่วนตัวว่า บ้าบอ เขาว่างเหรอ นั่งตัดต่อรูปเราให้เป็นรูปโป๊ใครเจอฝาก report ด้วยหน่อย นอกจากนี้ยังแปะภาพ account มือดีที่ตัดต่อภาพเธอในลงใน IG Story ส่วนตัว พร้อมกับข้อความว่า นี่เลยจ้า report นางทีค่ะ ที่เหลือ cap ไว้หมดแล้ว เรียกว่าความสวยและความเซ็กซี่เป็นเหตุจริงๆ ส่วนแฟนๆ คนไหนที่เห็นก็ขอแรงเข้าไปกด report ช่วยสาววีกันด้วยนะจ๊ะ